กลุ่มลูกค้านะตลาดรถมือสองก็ต้องบอกว่ามีค่อนข้างจะเยอะในปัจจุบันนี้นะพี่รถทุกคันนะที่ผมนำเสนอนะผมจะเน้นความใหม่ความเดิมๆและความคุ้มค่านะนี่ครับผมจะพามาชมคันนี้ผมต้องบอกว่าผมภูมิใจนำเสนอมากนี่คือรถ Toyota นะ Vios ปี 2017 แต่ถ้าใครที่ได้คันนี้ไปนะผมบอกว่าเหมือนได้ป้ายแดงเลยเพราะอะไรเลขไมล์วิ่งไปแค่หมื่นนิดๆรถ5ปีรถไม่ได้ใช้งานเลย บางคนถามว่าเฮ้ยคุณหลอกหรือเปล่ารถ5ปีเลขไมล์แค่10,000กลับไมล์มาหรือเปล่าผมรับประกันเลยคันนี้รถ ซื้อไปจอดเหมือนว่าซื้อจากป้ายแดงแล้วเอาไปจอดเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าดูยังไงครับดูรถมาครับน้องกิฟซี่นะ อันดับแรกครับเอาภายนอกก่อนต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ นี่เลยชุดแต่งสเกิร์ตมาแบบจัดเต็มคันนี้ ใหม่จริงๆครับลูกค้า มาดูรอบคันออปชั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนนี่เลยถัดมาด้านนี้ครับล้อแม็กนะมาจากศูนย์ สวยๆเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูแป๊บหนึ่งครับ ห้องเครื่องก็ใหม่มากๆนะคันนี้รับซื้อแบบลูกค้าเอามาขายบอกว่า ไม่ได้ใช้งานเลยครับ เปิดแฟลชให้หน่อยครับน้องกิ๊บ มีแฟลชไหม จิ้มไปที่แฟลช นี่ครับน็อตฝากระโปรง คันนี้นะเดิมๆพี่สีเดิมไม่เคยขยับนะ หมุดเดิมอาร์ตเดิมต้องบอกว่าคันนี้ เหมือนได้รถป้ายแดงแต่ราคาคุ้มค่าจริงนะให้ดูรอบๆก่อน มีไหมดูฝั่งนี้ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้น็อตก็เดิมพี่ไม่เคยขันเลยนะไม่เคยขยับ ผมมาสำรวจแล้วรอบนึง มาด้านนี้ครับ น้องกิฟไม้ใกล้เลย ทีแรกผมมาดูนะผมดูว่าเอ๊ะยาง นี่เปลี่ยนมาหรือเปล่าเปิดแฟลชเลยครับ ยางเปลี่ยนมาหรือเปล่าดูดอกยางนะดอกยางต้องบอกว่าเหลือๆอาจจะดูเผลอๆอาจจะมองว่าเฮ้ยยางเพิ่งเปลี่ยนมาปีนี้ปี 2022 แล้วแต่นี่ครับลูกค้า ซูมไม้ใกล้เห็นไหมเดี๋ยวนะให้ดูกัน นี่ครับ0317นะครับก็คือ สัปดาห์ที่3ปี 2017 รถปี 2017 นะแต่พี่ดูดอกยาง เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดอกยางเหมือนไม่เคยวิ่งเลยนะอันนี้คือล้อหน้านะ เห็นนะล้อหน้าเดี๋ยวผมพาดูล้อหลัง ดอกยางเหลือๆนะครับผมดอกยาง ปี 17พามาดูเลขไมล์ครับน้องจิ๊บ นี่ครับเลขไมล์ 16,222 กิโล นะครับลูกค้ามาดูหน้าร้านหลายเจ้านะบอกเฮ้ยน้องทศ รถกลับไมล์มาหรือเปล่ารถ นะกอเลขไมล์รีไมล์มาหรือเปล่าผมเลยบอกว่าพี่ดูดอกยางดอกยางมาพร้อมรถ นะผมรับประกันคันนี้ก็คือเดิมๆจริงๆพี่ เพราะว่าลูกค้าเจ้าของที่เขาเอามาขายนะเขาก็บอกว่า หนูซื้อรถไปหนูไม่ได้ใช้เลยพี่ แล้วก็เอามาขายเหมือนได้ป้ายแดงอ่ะพาชมรอบคันก่อน สเกิร์ตนะครับชุดแต่งนะครับ ดำ ตัดกับสีเงินสวยมากๆนะดำแดงตัวนี้เป็นท่อหลอกนะเป็นชุดแต่งของสเกิร์ตนะครับสวยมากๆสปอยเลอร์มีมาให้พี่ถือว่าสวยงามนะ Vios 1.5 ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมอ่ะสภาพภายนอกโดยรวมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูภายในสักหน่อยครับน้องกิ๊ฟไป ด้านในนะครับออกแบบเป็นดีไซน์สีเบจนะสีเบจนะครับทั้งรถเลยเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะต้องบอกว่าเบาะผ้า ไม่มีรอยเลยนะพี่ตอนนี้ใหม่จริงๆนะปกติเบาะผ้านะแต่ต้องมีรอยคราบอารยธรรมไม่อะไรก็สักอย่างหนึ่งนะแต่ตัวนี้ใหม่เลยเหมือนไม่ได้ใช้งานพี่อ่ะไปดูด้านหน้านิดนึงครับมาที่ด้านหน้าบ้างครับด้านหน้าก็เป็นคอนโซลสีดำนะออกแบบสีดำเป็นหนังดำครับมีสีเงินตัดนิดหน่อย แล้วก็ตัดกับสีเบจนะ แอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับผมเกียร์ออโต้ สภาพใหม่จริงๆพี่คันนี้นะต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอ่ะเดี๋ยวไปฟังราคาครับผมนะครับกับสภาพรอบคันคันนี้ทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องต้องบอกว่าใหม่จริงๆพี่ Toyota Vios 1.5 ตัว E นะออกห้างป้ายแดงครับ 679,000 บาทนะแต่วันนี้ครับลดเลขไมล์แค่หมื่นเดียวผมจะมาขายถูกกว่าป้ายแดงอยู่ 200,000 บาทจัดไปเลยพี่เหลือ 479,000 บาทนะราคานี้เครดิตดีฟรีดาวครับงวดผ่อนประมาณ 7,000 ไปปลายๆนะ 7,800 บาทแค่นี้เองครับผมสนใจติดต่อทศได้ที่เบอร์ 094 916 4764 พี่ 10 สายแรกครับฟรีไปเลยพี่ประกันชั้นหนึ่งแต่ 10 สายแรกผมบอกว่าคันนี้มีคันเดียวนะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ